โยโยโย่11โมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KON ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่จะขอเลือกเกมเวลา 3 ทุ่มนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับเซาท์แฮมป์ตันมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 9 เกมล่าสุดบุกแพ้วูฟไป 0-2 นะครับรัสเซลมาตินเนี่ยเก้าอี้ร้อนเลยนะครับตัวหลักประตูก็อารอนแลมสเดลครับเกมรับยานเบเนเรกมีแจ็คสตีเฟนนะครับแล้วก็ตรงกลางโจริโบอดัมลาลาน่าเจอทีมเก่านะครับมาเตอุสเฟอร์นันเดสอดัมอาร์มสตรองคาร์เมลอนอาร์เชอร์ยืนกองหน้าครับในขณะที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูง 28 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 นะครับอาร์เนสล็อตน่าจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานเฟเดริโกเคียซ่ากับดิโอโกโชต้านะครับในขณะที่รวมไปถึงอลิซงเบเกอร์ด้วยนะครับประตูน่าจะยังเป็นเคเลเฮอร์เหมือนเดิม เกมรับก็เทรนต์ทางซ้ายเนี่ยไม่แอนดูโรบสันก็ซีมีการ์ดนะครับคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นโกนาเต้กับฟันได้เหมือนเดิม ตรงกลางเนี่ยกราเวนแบกกับมาร์คลิสเตอร์ลงแน่นะครับส่วนอีกคนหนึ่งแม่ด้วยฟอร์มเนี่ยอาจจะเป็นเคอร์ติสโจนได้เบียดโซบอสไลน์นะครับส่วนแนวรุกก็โมซาร่าลุยดิอาสดาวินนูนเยสไม่ก็โคดี้กักโปเพราะว่านูนเยสนี่เดินทางไกลเหมือนกันนะครับในการไปเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยครับ เจอกันถ้านับในลีกคือ 2 ฤดูกาลก่อนนะครับเสมอ 4-4 บ้านเซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 แต่ว่าล่าสุดก็คือการเจอกันฤดูกาลก่อนใน FA ครับลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านถล่ม 3-0 ในฟุตบอลถ้วยนะครับแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลยังบุกมาเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแม่เอาง่ายๆเล่นมา 11 นัดนี่แพ้ถึง 9 นะครับโอกาสหล่นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลเดียวมีสูงมากนะครับส่วนลิเวอร์พูลแม้ว่านักเตะหลายคนจะไปเล่นให้กับทีมชาติมานะครับแต่ว่าแม่ก็ดูแล้วศักยภาพเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันเยอะแล้วก็จุดแข็งของลิเวอร์พูลชุดนี้คือแนวรุกเฉียบคมจริงๆนะครับคือถ้ามีโอกาสมักจะทำได้เลยครับดูแล้วประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลนะครับยังน่าวัดใจลิเวอร์พูลครับพี่เจตมองว่าจะมีโอกาสบุกมาชนะขาดถึง 2 ประตูเลยครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย